มื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวที่เหลือเป็นถ้วยนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ทักทายนิดหน่อยนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ทักทายนิดหน่อยโมกินเริ่มกินของเหลือก่อนค่ะทุกคนนี่เป็นเอ่อเป็นแกงแกงเอ่อแกงเผ็ด แกงกะทิหมูใส่เห็ดน้อยนึงอันนี้เป็นกะปิน้ำพริกกะปิก็เหลือบ่แม่นบ่แม่นหลายมื้อที่เฮ็ดคลิปเลยจ้ะเหลือกินกับเพื่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนเฮ็ดมาให้กิน อันนี้เป็นพะโล้ที่เหลือเมื่อวานเนาะค่ะ แล้วก็มีทอดไก่ มีทอดไก่นำมันบ่ค่อยสวยก็เลยบ่อยากโชว์ปานใดนะทุกคน เป็นปลาทูตัวเดียวด้วยปลาทูแต่มีตัวเดียวเรียกว่าปลาวันเนาะเป็นปลาวันเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นปลาทูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวที่เหลือเป็นถ้วยนะจ๊ะทุกคน พอได้บ่ค่ะทุกคนค่ะมุกนี้กะกินข้าวเหนียวค่ะทุกคนมื้อเนี่ยข้าวเหนียวกะ กินบ่กินหลายหรอกค่ะมื้อเนี่ยกินแค่อืมกะปิปลาทูอืมหนังไก่อืมอืมมันกะปิแซ่บเพื่อนเฮ็ดมาให้กินอืมอืมอืม อุ๊ย อืม อืม ปลาทูอร่อยมากเลยอ่ะ มัน อืม แบบ กินแบบ บ่พูดบ่จาเลยค่ะเพราะว่าไปเฮ็ดงานมา ตั้งแต่เช้าฮอดสี่โมงแลงบ่ได้กินข้าวเลย แต่ว่าเป็นหรอกค่ะอ้วนแล้วล่ะ สะสมมาหลายวันน่ะ กินหลาย เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย กินแบบชิ้นใหญ่ๆเลยกินคนเดียวหรอก อืม ไม่ได้ซื้อผักมาค่ะบุด ผักที่หวานแซ่บ แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องแค่นี้ก็เลิศเลิศ ปลาทู ขอบคุณน้องเบียร์น้องนัท สำหรับปลาทูจ้า เออ มันกินหน่อย โอ้สิอ้วนไปหนา เฮ้ย โอ้ย ขอโทษหลาย โอ้ยน้องสู หายไปกันเจ้าของ มีกระไรอยู่แล้วโอ้ย อันนี้งานบ้านนั่นจีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน รับจ้างอีกโอ้ยบาง มาดามก็ได้พี่น้อง มาดาม มาดามอย่างวะ มาดามปลอม <laughs> มา มาดามปลอมมันเป็นมาดามแท้ด้วยนี่ เป็นทาส หมอเฮ็ดงานก็เป็นทาส หรือป้าก็เป็นทาสคือ แซ่บกัน แซ่บอะ อิ่มแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนไปกินน้ำมาแล้วจ้ะ ล้างมือน้ำ เด็กก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเนาะสำหรับการติดตามทุกกำลังใจนะคะมีพลังทำให้พี่หน่อยมีพลังมากๆเลยนะคะนอกจากนี้ก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้แนะนำนำไปด้วยจ้ามื้อนี้ลำลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า